สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำอาหารไทยที่หลายๆคนต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะ นั่นก็คือไข่พะโล้ ซึ่งไข่พะโล้วันนี้ก็จะเป็นไข่พะโล้หมูสามชั้นค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มต้นที่ไข่ต้มนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ สำหรับวิธีการต้มไข่ต้มยังไง ให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางมาฝากค่ะ แถมยังปอกเปลือกง่ายด้วยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ไข่ต้มแล้วค่ะ วันนี้ใช้ที่สามฟองนะคะ แล้วก็เตรียมกระเทียม รากผักชีไว้เลย รวมถึงพริกไทยด้วย ต่อไปก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะก็วันนี้จะใช้แบบไม่มีหนัง ถ้าเพื่อนๆชอบแบบมีหนังก็ได้ค่ะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาดกำลังดีประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาต้มเขาก็จะหดลงไปอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นอย่าให้ชิ้นเล็กมากค่ะ จากนั้นเราจะมาทำสามเกลอกันค่ะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทย แล้วก็รากผักชีค่ะ เอามาโขลกตำให้เรียบร้อยค่ะนี่นะคะก็เสร็จแล้วก็ตำให้พอหยาบๆค่ะนั้นนะคะก็จะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ลงไปสองช้อนไปตรงตัวไข่ต้มค่ะ ก็จะเพิ่มสีให้ไข่ต้มเนี่ยเขามีสีสันที่สวยงามมากขึ้น ซึ่งซีอิ๊วดำอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มลงไปตอนที่เราทำไข่พะโล้ด้วยจะเป็นเต้าหู้ขาวค่ะ ก็หั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมเลย สามารถใช้เป็นเต้าหู้ทอดก็ได้นะคะ เอาตามความชอบเลยค่ะต่อไปมาทำไข่พะโล้กันค่ะ ก็เริ่มต้นจากการใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอที่เราโขลกไว้หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันจนกระทั่งหอมค่ะ จากนั้นพอกระเทียมหอมนะคะ ก็ใส่หมูสามชั้นลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ สูตรแล้วก็ส่วนประกอบก็จะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้เลยพอเราเห็นผิวข้างนอกของตัวหมูเริ่มขาว ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันจนกระทั่งตัวน้ำตาลละลายนะคะ ช่วงนี้ก็ใช้ไฟอ่อนลงมาหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะไหม้ก่อนพอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะใส่เพิ่มอีก โดยนำซีอิ๊วดำที่เราหมักในตัวของไข่ต้มไว้นะคะ มาใส่เพิ่ม ตอนนี้ก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อน แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้นะคะ ที่เราหั่นไว้ ลงไปผัดต่อกับหมูสามชั้นเลยค่ะ ช่วงผัดก็ค่อยๆผัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเต้าหู้เขาจะเละซะก่อนจากนั้นก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมตัวหมูสามชั้นค่ะ พอน้ำเดือดอีกครั้งนะคะ ก็ใส่ผงพะโล้ลงไปค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ผงพะโล้นะคะ ก็จะใช้เป็นอบเชยกับโป๊ยกั๊กแทนค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราไม่ใส่ตัวโป๊ยกั๊กกับอบเชย เราก็ใส่เป็นผงพะโล้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ตามที่เราชอบได้เลย อาจจะเป็น สี่ถึงห้า ฟองก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำที่เราแช่เอาไว้เนี่ยลงไปด้วย ตอนนี้กลิ่นพะโล้ของเราหอมมากๆเลยค่ะ พอพะโล้เดือดอีกหนึ่งรอบเราก็ทำการปิดฝานะคะ แล้วก็ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง ด้วยไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหม้อนะคะ จะได้ปิดฝาแล้วก็เคี่ยวได้ ถึงเนื้อของตัวพะโล้เลยค่ะ พอเราต้มไปสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ก็ใส่เกลือไปปลายช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มเข้าไปค่ะ แต่อย่าใส่มากเดี๋ยวเขาจะเค็มค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทำการชิมรส แล้วก็ปรับรสชาติให้ตามชอบใจเลยนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาเคี่ยวต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ จนกระทั่งหมูของเราเนี่ยเปื่อยได้ที่ค่ะ นี่นะคะหลังจากเคี่ยวไปครึ่งชั่วโมง รสชาติออกมาเข้มข้น ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเคี่ยวต่อก็เปิดไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวต่อ มันก็จะทำให้เขาเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ เรามาผ่าดูไข่กันค่ะว่าไข่ตรงกลางเนี่ยจะอยู่ตรงกลางสวยงามไหม นี่นะคะไข่แดงสวยงามเลยค่ะ อย่าลืมดูวิธีการต้มที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ